สวัสดีค่ะ FC คนมีฝันนะคะ วันนี้แอดกำลังตามหาคุณแม่เอียน ก็ได้ข่าวจากอาจารย์เทนบอกว่าคุณแม่เอียนอยู่ที่บ้านอาจารย์เทนนะคะ คลิปที่แล้วบอกว่าจะมาคุยกับคุณแม่เอียนคนมีเซนส์ท่านบอกว่ามีปู่มากระซิบบอกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะงวดที่แล้วปังปังไหม
ไม่ปังค่ะ มันพลาดไปหน่อย
พลาดไปหน่อยคุณแม่ได้เลขอะไรน้องงวดที่แล้ว
956
956ออก90ล่าง
จ้า
แล้วก็ออก 935แต่ว่างวดก่อนนู้นได้ 75คุณแม่ถูกเนาะ
จ้า จ้า ถูก
ค่ะมีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้า
ค่ะคุณปู่นี่จะบอก75 งวดก่อน
จ้า จ้านี่เขาก็บอก992ล่าง38
992ล่าง38 92กับ62น่าจะเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ก็ไม่แน่เพราะมาเมื่อกี้มาคุยกับ พ่อปู่ทางนี้ก็เลขก็ตรงกัน
ค่ะ บอกคุณแม่ 3ตัวแล้วก็บอกเลข2ตัว
นี่ 992 38แน่จริงนะคะพ่อปู่นะ งมก้มลง
คุณแม่จะมาดูทุกวันเลยเนาะ
เงยขึ้นหน่อยถ้าตรงกับเลขนี่ ถอยหลัง เดินหน้า เดินหน้าสิครับพ่อปู่
ความฝันของคุณแม่นี่แอดเคยมานั่งถามคุยกับคุณแม่หลายครั้งแล้วเนาะ
จ้ะ
ถ้า
งานบ้วนน้ำลายอีกแล้วแน่นอนนะเลขนี้
ปู่จะบอก ถูกเลขนี้นี่จะมาย้ำคุณแม่ว่าคืนนี้จะมาย้ำอีกไหม
จ้ะ ก็ยังรอดูอยู่
คืนนี้จะต้องมาถ่ายคลิปของคุณแม่เนาะพรุ่งนี้ถ้าเป็นเลขย้ำแอดก็จะมาถ่ายให้อีกทีหนึ่งนะคะ FC
ถ้ายังไงก็รอดูประมาณวันที่30
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เทนเนาะ พรุ่งนี้เนาะอาจารย์เทนเหมือนกันใช่ไหมคะพรุ่งนี้ ยังย้ำตัวเดิมเนาะพรุ่งนี้เนาะ
เดินหน้าเลยพ่อปู่ถ้าเลขนี้มาให้เดินหน้าไปเรื่อยๆนะ
ค่ะอาจารย์เทนกับ คุณแม่เอียนนะคะคนมีเซนส์ทั้งสองท่านนะคะไปไหนก็จะไปด้วยกัน
ถ้าเลขนี้ออกเดินหน้าไปเรื่อยๆนะ
ถ้าเห็นคุณแม่เอียนก็จะเห็นอาจารย์เทน
แน่นอนนะพ่อปู่นะ
<laughs> ค่ะคุณยายนะคะคุณแม่เอียนนะคะแอดมาถามความฝันของคุณแม่
นะ จ้า
คุณแม่บอกว่ามีปู่มาบอกเลขที่คุยเมื่อสักครู่นี้เนาะ992
ล่างเห็นว่าละ38
แล้วก็ข้างล่าง 38นะคะ
38 แน่นอน
38แน่นอนด้วย
เห็นไหมพูดกับพ่อปู่
มั่นใจ
<laughs> พูดกับพ่อปู่
<laughs> FC ก็พลอยคิดว่าคุณแม่มั่นใจไปด้วยเนาะ
พูดกับพ่อปู่คุยกับพ่อปู่ให้พ่อปู่เงยขึ้นเงยลงให้ถอยหน้าถอยหลังแกก็ถอยท่านก็ถอยแล้วท่านก็เดินหน้า
คุณแม่นะคะคุยกับปลาไหลนะคะปลาไหลสีทองที่อาจารย์เทนได้เลี้ยงไว้นะคะเลี้ยงมาก็บอกว่ามี
บอกว่าให้เดินหน้าก็เดินหน้า
ดวงดี ถูกตลอดเมื่อที่แล้วอาจารย์เทนก็ถูกลอตเตอรี่ก็ถูกคนดวงดีนะคะ คุณแม่คะ
จ้ะ
คืนนี้เราต้องรอว่าคุณแม่จะฝันเนาะ
จ้ะถอยหลัง
ขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวติดตามคลิปคุณแม่พรุ่งนี้จะมาย้ำเลขให้อีกทีหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ค่ะกับอาจารย์เทนด้วยเนาะพรุ่งนี้ก็โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายจริงๆช่วงเช้า เดี๋ยวแอดจะโทรมา
โอ้ยเขาเต้นใหญ่เลยเหนียง
คุยกับคุณแม่แล้วก็ อาจารย์เทนนะคะพรุ่งนี้
เขาดีใจใหญ่เลยนะนี่ลูก
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ